อัปเดตข่าวสารกันต่อค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ อัศวินพี่ซูค่ะ โดดออกมาปกป้องน้องๆนะคะ โดยการใส่อีโมจิหน้ายิ้มแบบเดียวกันกับที่ลิซ่าใช้นะคะ แล้วก็โดนพวกปสดค่ะ มาถล่ม IG นะคะ เนื่องจากนักร้องชายจองกุก BTS ค่ะ มาใช้ตัวอีโมจิหน้ายิ้มแบบนี้เหมือนกันนะคะ ถัดจากน้องลิซ่าใช้ไปแล้วเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ พวกปสดค่ะ ก็มาปาอึปาอ้วกใส่ใต้คอมเมนต์นะคะใต้รูปของน้องลิซ่านั่นแหละค่ะ แน่นอนค่ะว่าทั้งเจนนี่แล้วก็โรเซ่ค่ะ ก็โดนต่อว่าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า V BTS ค่ะ ก็มือลั่นเนาะมากดติดตาม IG เจนนี่นะคะ ส่วนโรเซ่ค่ะ พอไม่ใส่แคปชั่นอะไรค่ะ ก็โดนหาว่าไปก๊อปปี้นะคะทำแบบเดียวกับชูก้า BTS นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะน่าจะไปถึงหูของพี่ซูแล้วนะคะ เธอก็ออกมาโพสต์รูปภาพค่ะ พร้อมกันกับใส่แคปชั่นนะคะหน้ายิ้มเหมือนกันไปซะเลยนะคะ ดูซิว่านะคะใครจะทำไมนะคะ ซึ่งสุดท้ายค่ะก็โดนปาอึใส่ใต้โพสต์ของเธอด้วยเหมือนกันค่ะแหมมันน่านักเชียวนะ จะบ้ากันไปไหนถึงไหนนะคะ ตัวอีโมจิหน้ายิ้มเนี่ยใครๆเขาก็ใช้กันนะคะ หลายคนค่ะก็เลยเข้าไปคอมเมนต์นะคะ ให้กำลังใจพี่ซูค่ะ แล้วก็โพสต์คอมเมนต์ดีๆนะคะ ไล่คอมเมนต์เสียๆให้หายไปค่ะ ส่วนทางด้านจองกุกเองนะคะ เหมือนจะทราบเรื่องแล้วเช่นกันค่ะ ล่าสุดค่ะเจ้าตัวค่ะ ก็มีการมาเปลี่ยนแคปชั่นนะคะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็จบเถอะนะ แยกเถอะนะ ไอดอลเขาคงจะรู้เรื่องแล้วค่ะ ก็คงจะไม่สบายใจค่ะ ก็เปลี่ยนมันซะเลยนะคะ จบเถอะนะคะ พวกปสดนะคะ พวกคุณค่ะมันบ้าไปแล้วนะคะ ที่จะมาตามราวีนะคะ สาวๆ blackpink ค่ะ พวกเธอนั้นอยู่เฉยๆนะคะ ไม่ควรจะต้องมาโดนคอมเมนต์ที่มันเป็น toxic แบบนี้นะ แต่ก็นับถือใจพี่ซูมากจริงๆนะคะ เธอก็เป็นพี่ที่รักน้องๆมากค่ะ พอมีเรื่องเนี่ยเธอก็ออกมานะคอมเมนต์แบบนี้ปกป้องน้องๆกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็เห็นโรเซ่ค่ะ เธอไปงานของทาง Tiffany Co Holiday Pop-up Store มานะคะ ก็หลังจากที่หนก่อนเนอะเธอต้องเลื่อนงานออกไปนะคะ เพราะว่าเรื่องโควิดนะคะ ตอนนี้ค่ะกักตัวครบเวลาแล้วนะคะ ก็ไปงานได้แล้วนะคะ ก็แอดก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วกันค่ะ เห็นมีความเคลื่อนไหวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า